ขอให้เอาสองมือลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าช้าๆนะคะ ช้าๆดิฉันจะ พยายามอธิบายเรื่อง ทักษะพาตัวใจกลับบ้าน ในฐานะที่เป็นทักษะ เพื่อที่จะให้กำลังใจกับทุกท่านนะคะ เพราะว่าหลายท่านในที่นี้เนี่ย คงจะเริ่มฝึกอันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตไม่เคยฝึกมาก่อน แล้วก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องยาก เพราะว่าไม่สามารถเอาสติปักที่ฐานได้ เจอรี่มันแข็งแกร่งเหลือเกิน เจอรี่เนี่ยลากออกจากบ้านแล้วก็ไปคิดนู่นคิดนี่ แล้วบางท่านอาจจะรู้สึกท้อแท้ นะคะ ถ้าคุณรู้สึกท้อแท้นะ คุณต้องฟัง ให้เข้าใจ ว่าการพาตัวใจกลับบ้าน เอาสติปักที่ฐาน เป็นทักษะ อย่างหนึ่ง ทักษะนี่หมายถึงลูบต้นขาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฟัง การลูบต้นขาเนี่ยจะช่วยให้ คุณน่ะไม่หลุดจากฐานได้ง่ายๆ เข้าใจไหมมือที่กำลังเคลื่อน ความรู้สึกในมือที่กำลังเนี่ยลูบอยู่ ตรงนั้นน่ะคือฐาน แล้วคุณจะไม่หลุด เนี่ย ตัวใจเนี่ยมีหลักเกาะมีบ้านอยู่ นะคะ แล้วก็ฟังไป ฟังให้เกิดปัญญา เรื่องของทักษะนะคะ คุณไม่จำเป็นต้อง เก่งมาก่อน อย่างเช่นการขับรถ ว่ายน้ำ ขี่จักรยาน นะคะ ทำกับข้าว หรือการเรียนภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาต่างประเทศน่ะ ที่เราไม่เคยพูด สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นเรื่องทักษะทั้งสิ้น ซึ่งคุณไม่จำเป็นว่าจะต้องเก่งมาก่อนหรือเป็นมาก่อน เช่นคุณ ไม่จำเป็นว่าต้องขับรถเป็น ไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำเป็น ทำอาหารเป็น ขี่จักรยานเป็น คือไม่เป็นเลยแหละ ไม่ต้องเป็นเลย แล้วคุณก็มาเรียนทักษะการขับรถ คุณมาเรียนทักษะการว่ายน้ำ ทักษะขี่จักรยาน นะคะ ทักษะทำอาหาร ทักษะพูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาอื่นเนี่ย ทักษะอยู่ที่การห่อลิ้น ห่อริมฝีปาก ว่าจะต้องออกยังไง เป็นการสร้างนิสัยใหม่ การขับรถเป็นการสร้างนิสัยใหม่ นะคะ นิสัยของการใช้มือใช้เท้าใช้ตาพร้อมกัน ซึ่งเราไม่เคยใช้มาก่อน ใช้พร้อมกันเราไม่เคยใช้มาก่อน ใช่ไหม แต่นี่แหละคือการสร้างนิสัยใหม่ เพื่อที่จะขับรถได้ สร้างนิสัยใหม่ นะ ที่จะว่ายน้ำได้ พวกนี้คือการเรียนทักษะ ฉะนั้น 1 คุณไม่ต้องเป็นมาก่อน 2 ถ้าคุณฝึกทักษะนั้นๆแล้ว คุณจะเก่งได้ถ้าฝึกบ่อยๆ เรื่องทักษะนะคะ คุณจะเก่งได้ถ้าคุณฝึกบ่อยๆ เหมือนกับวันนี้เนี่ยเรียนขับรถ2 ชั่วโมงละ นะ กลับบ้านเราไม่ทิ้ง เรายังคงขับต่อ แม้ครูไม่ได้นั่งข้างๆเรา เราก็ยังขับต่อ ยังพยายามนั่งหลังพวงมาลัยขับไปเรื่อยๆ ว่ายน้ำ วันนี้ว่าย2 ชั่วโมงใส่ห่วงยางลงไปหน่อย แล้วก็พยายามว่ายไปเรื่อยๆ นะคะ กลับไปกลับมา ทำอาหาร วันนี้เรียน2 ชั่วโมง กลับไปบ้านก็ทำเอง ไหน แกงเขียวหวาน ก็ให้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ฝึกทำเอง โดยที่ไม่ต้องมีครูอยู่ใกล้ๆ คือ เรียนแล้วจากครูแล้ว เราก็เอาไปฝึกต่อที่บ้าน เห็นไหม ทำบ่อยๆ ยิ่งเก็บชั่วโมงเนี่ยได้มากเท่าไหร่ อย่างเช่นพวกนักบินนะคะ การบินเครื่องบินเนี่ยนะ ก็เป็นเรื่องของการฝึกทักษะของการบิน ใช่ไหม แล้วนักบินพวกนี้ก็ต้องเก็บชั่วโมง นะคะ เก็บชั่วโมงของการบินเนี่ยนะ กี่ร้อยชั่วโมงก็ว่าไปถึงจะออกมาเนี่ยนะ บินเดี่ยวเนี่ยได้ ต้องเก็บชั่วโมงของการบิน นั่นคือการฝึกทักษะ หมอผ่าตัดก็เช่นกัน ก็ต้องเก็บชั่วโมงของการฝึกทักษะ นะ ตอนแรกๆก็เป็นนักเรียนแพทย์นะ ผ่าตัดก็ยังไม่กล้าทำเองอะให้ครูนะ อาจารย์แพทย์เนี่ยสอนผ่าใต้ติ่งนะ ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เริ่มผ่าเอง มือก็อาจจะสั่นยังคงประหม่า แต่มีอาจารย์แพทย์คอยควบคุมอยู่ใกล้ๆ ใช่ไหม ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ นะไหม 10 รายแรกก็ต้องประหม่าแหละ นะคะ แต่เราเก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าคุณฝึกไปเรื่อยๆ นะคะ มันต้องมีวันหนึ่งแหละ ที่คุณเนี่ยขับรถได้เก่ง ว่ายน้ำได้เก่ง ขี่จักรยานได้เก่ง ทำอาหารได้เก่ง พูดภาษาอังกฤษได้เก่ง ขับเครื่องบินได้เก่ง ผ่าตัดได้เก่ง พวกนี้เป็น เรื่องของการฝึกทักษะทั้งสิ้น แล้วข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทักษะเมื่อคุณฝึกแล้ว ได้แล้ว นะคะ คุณได้ทักษะอันนี้ละ คุณจะไม่ลืม คุณจะไม่ลืม คุณจะได้ไปตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่าขับรถเก่งแล้ว แต่เก่งได้แค่3 ปีครึ่งนะ พอวันรุ่งขึ้น เอ๊ะ ความรู้เรื่องขับรถมันหายหมด มันไม่ใช่ ใช่ไหม ขับเครื่องบินล่าได้แล้วก็ขับไปเลย ผ่าตัดไส้ติ่งได้แล้วก็ผ่า โอ้โห ทีนี้ยิ่งเก่งใหญ่เลย ใช่ไหม ใครจะหาหมอผ่าตัดก็ต้องหาหมอที่ชำนาญนะ มีอายุพอสมควรแล้วก็ชำนาญการผ่าตัด ใช่ไหม เพราะรู้ว่าประสบการณ์เขามีเยอะ เขาทำมาเยอะ เขาเก่ง นี่คือเรื่องของการฝึกทักษะทั้งสิ้นนะคะ ฉันใดก็ฉันนั้น คุณจะต้องเข้าใจว่า เรื่องสติปัฏฐานสี่ เรื่องการพาตัวใจกลับบ้าน เป็นเรื่องของการฝึกทักษะใหม่ เป็นเรื่องของการฝึกนิสัยใหม่ๆ ให้กับตัวใจ นิสัยใหม่อันนี้นะคะ ก็คือฝึกนิสัยที่ตัวใจของเราอะมักจะยอมให้เจอรี่ลากออกจากนอกบ้านไปเข้าป่าเข้ารกเข้าพง คิดวนคิดเวียนคิดซ้ำคิดซากอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่กับความคิดขยะนั้นนั่นคือนิสัยเก่า ที่เป็นนิสัยเสียนิสัยไม่ดี นิสัยเสียเนี้ยทำให้เราเป็นทุกข์ เข้าใจไหมทำให้เรากลุ้มใจเครียด ทีนี้คุณก็มาฝึกนิสัยใหม่ ฝึกนิสัยใหม่ นิสัยใหม่เนี่ยก็คือฝึกให้ตัวใจอยู่ติดบ้าน ฝึกให้ตัวใจเนี่ยให้สติปักอยู่กับฐาน หรือให้ตัวใจอยู่ติดบ้าน โดยไม่ให้มันออกไปกับความคิดบ่อยๆ เหมือนนิสัยเก่าที่มันไม่ดี เรามาฝึกนิสัยดีๆ ให้ตัวใจอยู่ติดบ้าน โดยใช้ตาใจมองลมหายใจ มองการเคลื่อนไหว มองความรู้สึกส่วนกาย เหมือนกับที่เรากำลังฝึกอยู่นะ เนี่ยขณะนี้เนี่ยก็คือการเริ่มต้นของการฝึกทักษะใหม่ๆ นิสัยใหม่ๆ ให้กับตัวใจให้อยู่ติดบ้านนะคะ เหมือนการเริ่มเนี่ยฝึกขับรถ ฝึกขับเครื่องบิน ฝึกผ่าตัดเนี่ยฝึกทำอาหาร ชั้นใดชั้นนั้น นี่คือการฝึก ฉะนั้นวันแรกของการผ่าตัด แน่นอนยาก วันแรกของการขับเครื่องบินยากนะ วันแรกของการว่ายน้ำยากมาก นะ วันแรกของการทำแกงเขียวหวานเอง โอ้ยมารุมมาตุ้มอยู่ในครัวเนี่ย เดินวกไปเวียนมานะ ไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ตลอดเวลา ย่อมเป็นเรื่องยาก เข้าใจไหม แต่ถ้าคุณเนี่ยสามารถฝึกไปเรื่อยๆ คุณสามารถฝึกไปเรื่อยๆ ไม่ทิ้ง ไม่ยอมทิ้ง นะ ฝึกบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ เนี่ย พอ2วันนี้รู้ไปแล้ว คุณก็เอากลับไปบ้านไปฝึกนะ 3 เดือนผ่านไป 1 ปีผ่านไป 2 ปี 3 ปี 5 ปีผ่านไป 10 ปีผ่านไป ยิ่งใครอายุน้อยๆนะคะ คุณจะไม่เก่งไม่ได้ คุณจะได้นิสัยใหม่ ขึ้นมา เป็นนิสัยที่ดี นะคะ นิสัยดีที่จะอยู่ติดบ้าน นิสัยดีอันนี้จะทำให้คุณคิดน้อยและเป็นสุขมากขึ้น ในขณะที่นิสัยเสีย นิสัยเก่าเป็นนิสัยเสีย คิดมากทำให้เป็นทุกข์ อันนี้เนี่ยเป็นการฝึกนิสัยดีที่ให้คิดน้อย คิดสั้นลง คิดแต่เรื่องที่จำเป็นจำเป็นเท่านั้น เรื่องขยะไม่คิด นะคะ และถ้าคุณคิดน้อยคุณก็จะเป็นสุขมากขึ้น ฉะนั้นการที่คุณจะเป็นสุขตรงนี้เนี่ยไม่เคยมีใครบอกคุณว่าเป็นเรื่องของการฝึกทักษะ ตรงนี้สำคัญนะ คุณต้องพยายามเข้าใจนะ ส่วนมากเนี่ยก็บอกว่า อ้าว หัดคิดดีนะ คิดบวก คิดดีนะ แล้วก็เป็นสุขอะไรต่ออะไรเนี่ย เป็นการพยายามที่จะต้องคิด ใช่ไหม แต่อันนั้นเนี่ย ถ้าคิดเฉยๆ ไม่ได้เกี่ยวกับการฝึกทักษะ แต่นี่คือการฝึกทักษะ เนี่ย การพาตัวใจกลับบ้านเป็นทักษะ ที่จะทำให้เราคิดน้อยลง เป็นเครื่องมือ เครื่องมือหรือทักษะที่จะทำให้เราคิดได้น้อยลง คิดสั้นลง พอคิดสั้นลงแล้วเราเป็นสุขมากขึ้น มันจึงเป็นทักษะที่จะช่วยให้เราพบความสุขได้ อย่างตรงไปตรงมา เป็นผล เหมือนกับว่าถ้าเราทำแกงเขียวหวานเป็นเราก็ได้ กินแกงเขียวหวาน ใช่ไหม ถ้าเราเป็นหมอผ่าตัดไส้ติ่งได้ เราก็ช่วยให้คนไข้คนนั้นน่ะนะหายปวดท้อง ใช่ไหม ถ้าเราขับรถได้นะ เราจะไปเที่ยวหัวหินพัทยาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ขับรถไปได้ การไปถึงเชียงใหม่ใช่ไหม ถึงหัวหินถึงพัทยาถึงอยุธยาเป็นผลพวงของการฝึกทักษะ ของการขับรถ เห็นไหม การได้กินแกงเขียวหวานได้กินส้มตำได้กินไก่ย่างนะได้กินต้มยำอร่อยอร่อยนะพวกนี้เป็นผลพวงของการฝึกทักษะที่เราทำอาหารเป็น เห็นไหม ฉะนั้นการฝึกทักษะเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ฉะนั้นการฝึกทักษะเรื่องพาตัวใจกลับบ้าน ผลที่ให้กับเราคือความสุขอย่างยิ่ง ผลที่ให้กับเราคือวิมุตติสุข ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงที่พระพุทธเจ้ายกย่องให้เครดิตให้เกรดสูงที่สุด ท่านบอกว่าสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี เนี่ยพูดถึงความสุขอันนี้แหละ ที่เรากำลังเจออยู่จากการพาตัวใจกลับบ้าน นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เห็นไหมก็คือหมายถึงวิมุตติสุขอันนี้แหละคือนิพพานที่เป็นสุขอย่างยิ่ง ทีนี้ส่วนมากคนเนี่ยคิดไม่ออกว่า นะนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีเราจะเอาสุขอย่างนั้นมาได้ยังไง ไม่ค่อยมีใครเอามาประสานกับเรื่องของการฝึกทักษะ ตรงนี้คุณต้องพยายามเข้าใจนะ ส่วนมากเราคิดว่าเราต้องอ่านหนังสือธรรมะนะ เราต้องคิดบวกเราต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยคิดใน ทางที่ดีมีศีล อะไรต่ออะไรพวกนี้ แต่ที่จริงแล้ว ท่านให้เรื่องสมาธิวิปัสสนาเรื่องสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นเรื่องทักษะ skill ภาษาอังกฤษเขาเรียก skill master the skill ก็คือการเอาชนะทักษะ เอาชนะทักษะก็คือการสร้างนิสัยเนี่ยนิสัยใหม่จนทำให้นิสัยใหม่ตรงนั้นน่ะกลายเป็นธรรมชาติของเรา เข้าใจไหม ฉะนั้นทักษะอันนี้เนี่ยเป็นทักษะที่จะพาเรา ไปสู่ผลลัพธ์อันเป็นความสุขอย่างยิ่ง ใช่ไหมถึงแม้ตอนนี้เราไม่เก่ง เหมือนกับขับรถเนี่ยชั่วโมงแรกจะให้เก่งไม่ได้ผ่าตัดครั้งแรกจะให้เก่งไม่ได้ นะทำแกงเขียวหวานครั้งแรกจะให้เก่งไม่ได้ แต่เราไม่ยอมแพ้ เราทำไปบ่อยๆเห็นไหมทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆฝึกให้ตัวใจ